เรื่องย่อละคร สาวน้อยร้อยล้าน น้อย เด็กสาวบ้านนาหน้าตาคมขำ ผู้มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ต้องพบวิกฤตชีวิตที่ทำให้เธอต้องออกเดินทางจากบ้านทุ่งสู่เมืองกรุงด้วยเหตุจำเป็นบางอย่าง แต่ใครจะเชื่อว่าด้วยเหตุจำเป็นเหตุนั้น กลับทำให้โชคชะตาของเธอต้องพลิกผันจากก้อนดินที่ไร้ค่ากลายเป็นดาวเจิดจรัสดังที่เธอเคยฝันใฝ่ ซึ่งแน่นอนว่าหนทางสู่ดวงดาวดวงนี้ นอกจากจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแล้ว ก็ยังรายล้อมไปด้วยการแข่งแย่ง ชิงดี ความโลภ ความอิจฉาริษยา ที่พร้อมจะฉุดรั้งเธอให้ต่ำลงเรื่อยๆ จะมีก็แต่เพียงความมุ่งมั่น มานะบากบั่น และกำลังใจจากคนที่เธอรักเท่านั้น ที่จะเป็นเกราะป้องกันให้เธอรอดพ้นจากอุปสรรคทั้งปวง เธอจะทำอย่างไร ถึงจะรักษาไว้ทั้งเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง และรักแท้อันมั่นคงของผู้ชายที่เธอรัก ให้เธอดำรงควบคู่กันไปด้วยกันได้ น้อย จำใจทิ้งร้านส้มตำ ป้าใจร้าย ญาติผู้พี่ที่จ้องจะกลั่นแกล้ง และยายคำ ผู้เป็นที่รักเข้าสู่เมืองกรุง พร้อมนะโม หนุ่มหน้ามนที่คอยเคียงข้างเธอเสมอมา ซึ่งก็ต้องทิ้งพลายกุจจี ช้างเพื่อนยากของเขามาเช่นกัน เพราะบังเอิญไปมีเรื่องกับผู้มีอิทธิพลในบ้านเกิด ที่จ้องจะทำร้ายน้อย น้อยจึงถือโอกาสที่ต้องหนีในครั้งนี้ มาล่าฝันในคราวเดียวกัน ชีวิตในเมืองกรุงของน้อยและนะโมไม่ง่ายเลย โชคดีที่ยังมีเด๋อและเขียว เพื่อนสุดฮาที่คอยให้ความช่วยเหลือทั้งคู่อยู่ตลอดเวลา เส้นทางสู่การเป็นนักร้องอย่างที่น้อยใฝ่ฝันว่าอยากจะดังอย่างดวงยิหวา นักร้องลูกทุ่งซุปตาร์ ก็ไม่ง่ายเช่นกัน น้อยต้องผ่านงานอย่างการร้องเพลงเปิดหมวก เป็นเด็กปั๊ม ล้างจาน และงานที่ยากลำบากอีกสารพัด กว่าจะหาช่องทางเข้าไปทำงานอยู่ในค่ายเพลงลูกทุ่งได้ ซึ่งก็ยังเป็นได้เพียงแดนเซอร์ แถมยังถูกดวงยิหวากลั่นแกล้ง และกดขี่ทุกครั้งที่มีโอกาส เพราะดวงยิหวาหวั่นว่าเจพร เจ้าของค่ายเพลง จะปั้นน้อยขึ้นมาแทนที่ตน ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะเจพรเบื่อในความอหังการของดวงยิหวาจนเกินทนแล้ว แม้ว่าคัมภีร์ลูกชายคนเดียวของเจพรจะคอยกำราบและเกลี้ยกล่อมดวงยิหวาในฐานะเมียลับแล้วก็ตาม ดวงยิหวาก็ยังเหิมเกริมอยู่ดี ยิ่งรู้ว่าคัมภีร์หวังจะเคลมน้อยแล้ว เธอก็ยิ่งเกลียดน้อย เมื่อถึงวันที่น้อยมีโอกาสได้ก้าวขึ้นเวทีร้องเพลงจนมีชื่อเสียงโด่งดัง ก็กลับต้องมีปัญหากับนะโมอีก เพราะถูกคัมภีร์วางแผนยุยงให้ทั้งคู่ต้องห่างเหินกัน ด้วยการให้เหตุผลกับนะโมว่า สถานะของน้อยกับนะโมแตกต่างกันมากขึ้นทุกวัน นะโมอย่าฉุดน้อยให้ต่ำลงเลย นะโมจึงตีตัวออกห่างไปอย่างเศร้าใจ ดวงยิหวาหาทางทำร้ายน้อยทุกวิถีทาง ถึงขั้นจะเอาชีวิต ด้วยการตัดสายเบรกรถยนต์ ทำให้น้อยประสบอุบัติเหตุจนตาบอด และคนที่ยังคงอยู่เคียงข้างน้อย แม้ในยามทุกข์ยากเช่นนี้ ก็ยังคงเป็นนะโมคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง น้อยกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง เพราะยายคำที่กำลังจะตาบอด สละสิทธิ์รับดวงตาที่มีผู้บริจาคให้หลังการผ่าตัด น้อยขอให้นะโมเป็นผู้เปิดตาให้ เพราะอยากเห็นคนรักเป็นคนแรก ทันทีที่น้อยลืมตา น้อยก็ได้เห็นน้ำตาของนะโมที่ไหลออกมาอย่างตื้นตันดีใจ น้อยและนะโมสัญญาต่อกันว่าจะไม่จากกันไปไหนอีก โดยน้อยก็ยังคงตระเวนแสดงดนตรีต่อไป ในฐานะดาวค้างฟ้า เฉกเช่นเดียวกับดวงยี่หวา พาฝัน ที่ยังคงเป็นนักร้องชื่อก้องและดาวเด่นดังในทัณฑสถานหญิง ติดตามชมละครสาวน้อยร้อยล้าน ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ทางไทยทีวีสีช่อง 3